ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในช่อง Moonlot3 กันอีกแล้ว วันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องของขวัญเพื่อลุ้นรับเสื้อโค้ทหรือว่าผล mythic เช่น ผลเยติผลคิซึเนะ เราจะเอาไว้กิน แค่นั้นแหละ ก็เดี๋ยวก่อนอื่น เราขอรอเวลาก่อน แล้วเราก็ได้กลับมาแล้วก็เหลืออีก 5 วิตอนนี้เหลือ 3 ละ 2 1 มาดูกันว่าเราจะได้กล่องระดับอะไร รอเลยรอเลย เร็วรีบเปิดรีบเปิดเร็วรีบเปิด เปิดช้ามากดูหน้าเราไปก่อน ไปไปใกล้เปิดแล้วใกล้เปิดแล้วนั่นกล่องลุงๆอ่ะจะเป็นของเรา แต่ตอนนี้อีเวนต์ก็น่าจะหมดแล้วตอนลงคลิปอ่ะเฮ้ยได้กล่อง regen ของดี เก็บไว้เก็บไว้ตอนนี้มีกล่อง regen เท่าไหร่นะ มีอยู่2อัน เราไปเปิดกันดีกว่าแต่ก่อนอื่นเปิดกล่องธรรมดาก่อน ดูซิว่าเราจะได้ดวงดีหรือว่า เค็มปี หาที่เปิดก่อนหาที่เปิดเปิดตรงนี้แหละ จัดเก็บไปก่อน มากลับมาแล้วกลับมาแล้ว ก็เดี๋ยวเปิดเลยเปิดเลย เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยมาแล้วได้เป็น อะไรเนี่ยผลโกสโอ้โห แต่ราคาก็เกือบล้านก็ถือว่ายังดวงดีมั้งนะ ก็น่าจะได้อยู่แหละ แล้วต่อไปกล่องแรกล่องนี้ก็ได้ยากกว่านิดนึง ก็ได้เป็นผลโอยนี่มันแฝดนี่ว่าผลโกส2ผลติด แล้วต่อไปกล่องแรกล่องที่3เอ้ยกล่องที่2ดิกล่องสุดท้ายเปิดเลย ได้ rubber ผลเดียวกันกับ ลูฟี่เลยนี่ว่าผลยางยืด มาแล้วถึงกล่อง regen เรามาเปิดกันเลยดีกว่า ก็ได้ไปผลโอ้ยผลกาวิตี้เอามาทำไมเนี่ย กาวิตี้ก็ผลไม่ได้ดีมากหรอกกาวิตี้อ่ะ ก็ใช้ได้อยู่แหละเป็นผลระดับ mythic นี่ทิ้งให้ดู มาแล้วต่อไปกล่องสุดท้าย เปิดเลยเราจะได้เป็น เฮ้ยผลพระ แต่ในตัวเรามีแล้วอะดิ เราทำอะไรกับผลพระดี อ๋อแจกผู้เล่นดีกว่า เดี๋ยวดูก่อนว่ามียังมีแล้วอ่ะ กาวิตี้ก็มีแล้ว เอาไปแจกดีกว่าเอาไปแจก ให้คนไหนดีนะ เปิดฮาคิหน่อยเปิดฮาคิหน่อย เอาให้คนไหนดี warp ไปก็ warp กลับบ้านน่ะ เราลองไปดูที่คาเฟ่ดีกว่า เดี๋ยวขอพุ่งไปหาคาเฟ่ก่อน ไปเดินบนน้ำได้แมงมาตื่น ไป ก็เข้าสู่ช่วงเวลาเคลื่อนที่ โอ้โห ในนี้ก็ไม่มีใครเลยอะ ขนาดใส่ผ้าคลุมคาตาคุริแล้วนะเนี่ย ยังไม่มีใครเลยอะ ก็ต้อง warp กลับไปแหละ เพราะยังมีคนยืนอยู่ตรงกลางสองคน ก็น่าจะเป็นไก่ที่เขาเอามาฟาร์มกล่องมั้ง เพราะว่ามีหลายคนเขาก็ทำอย่างนี้จนแอดมินปรับเวลาเศร้ามาก ไปเอาไปให้คนนั้นแหละ ผล gravity ผลก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่หรอก ผล gravity ก็เอาไปเลย แล้วต่อไปก็จะเป็นผลบุดา เราเอาไปให้ คนที่มีผ้าคลุม โอ้โห เขายังได้ผ้าคลุมแล้วอ่ะ เรายังไม่ได้ผ้าคลุมเลยอ่ะ ผ้าคลุมออกยากจังเลย ก็เดี๋ยวต่อไปเราจะมา สอนหา candy กัน ก่อนอื่นเราขออวยพรก่อนเลย ก็ Merry Christmas and Happy New Year นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขและขอให้ทุกคนสนุกกับวันคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่นะครับ ก็ Merry Christmas and Happy New Year มาเข้าสู่บทเรากันต่อ เราก็จะมาสอนหา candy โดย candy จะแลกของได้ดังนี้ 1 ที่เราจะแลกให้ดูคือหมวกเอลฟ์เราแลกมาแล้ว โดยใช้ 250 candy เราซื้อมาเลย ก็เดี๋ยวเราจะให้ดูหมวกเอลฟ์ไปก็จะเป็นของแต่งตัว จะเป็นเหมือน น่าจะเป็นหมวกคล้ายๆหมวกคริสต์มาสเดี๋ยวหาก่อนนี่ หมวกคริสต์มาสแต่จากสีแดงจะเป็นสีเขียว นี่น่ารักมาก สวยมากเลย อันนี้ก็สามารถไปจับจองกันได้ เราก็ไม่รู้ว่ามันบวก status อะไร แล้วหมวกที่2หมวกซานต้า โดยที่หมวกซานต้านะครับ ก็จะเป็นการใช้ 500 candy เพื่อนำมาแลกเป็นหมวกซานต้านะครับ มาและอย่างถัดไปก็จะเป็นเรือซานต้า หรือว่า sleigh นะครับ โดยที่เรือซานต้าจะใช้อยู่ 1,000 candy ก็ต้องฟาร์มแบบปวดมือหน่อย และซึ่งเรือซานต้าหรือว่า sleigh ก็จะเหมือน รถรางซานต้านั่นแหละ แล้วก็จะมีเพลงประกอบโดยจะเป็นเพลงของวันคริสต์มาส แต่ในคลิปไม่รู้ว่ามันจะมีไหม ก็เดี๋ยวเรามาให้ดูเรือเลย ใช้เงิน 5,000 ในการเรียก นี่เหมือนเรือซานต้าเลย ขึ้นไปเลย นี่เร็วเหมือนเรือเร็วเติมนั่นแหละ แต่แค่มันไม่ลอย แค่นั้นแหละ นี่คือเรือของเรา นี่เรือของเรานะครับ อย่างสวย และอย่างถัดไปก็จะเป็นการแลก fragment ซึ่ง fragment ก็จะอยู่แค่โลก 2 กับโลก 3 ตัวนี้เลย โลก 1 จะไม่มีนะครับ ก็จะสามารถแลก 200 fragment 50 candy 500 fragment 100 candy ก็แนะนำให้แลก 500 ดีกว่าเพราะมันคุ้มกว่า และอย่างถัดไปเดี๋ยวขอหา NPC ก่อน ข้างหน้าก็น่าจะหลบอยู่หลังบ้านนี่แหละ นี่ไง บ้านนี้ บ้านที่อยู่ข้างหน้า ว่าไอตัวนี้ก็จะมีแลกเป็น EXP คูณ 2 15 นาที คืนค่าพลังหรือว่า restack ที่เขาเรียกกัน แล้วก็อันสุดท้ายก็น่าจะเป็นรีเผานะครับ งั้นเดี๋ยวเรามารีให้ดูเลยว่าเราจะได้เผาอะไร ก็ใช้ 100 candy ก็รีเผาได้เป็นเผ่ามิงนะครับ ก็เผ่ามิงก็จะทำให้วิ่งเร็วหรือว่าเผ่ากระต่าย ก็แค่นี้แหละในกิจกรรมวันคริสต์มาส ซึ่งวันนี้ที่เราไม่ได้ก็คือผ้าคลุมกับผลหลักผล mythic แต่อย่างไรก็ได้ gravity นั่นแหละ ก็ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย ไว้เจอกันในคลิปหน้า